มองไม่เห็นน้องมีบุญเลย ใครเห็นน้องมีบุญมั่งครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยแอบแอบแอบ แอบน้องแอบ ใครเห็นน้องมีบุญมั่งครับโอ้ตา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 นั่นนั่น นั่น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 วิ่ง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 โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งน้องจะวิ่งไปไหน นั่นน่ะจะเปิดประตูอ่ะแน่แน่ แน่ จะเปิดประตูนั่นนั่น น่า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  แต่ถ้าหายแล้วเหรอไอ้ลูกหมู ไอ้ลูกหมูนั่นจะเปิดประตูเองค่ะพี่น้อง นั่นนั่น หายแล้วมั้งเนี่ยหายแล้วมั้งเนี่ย ฮะน่ะ น้องจะไปไหนน้องบอกแม่ก่อนลูก น้องจะไปไหน มีบุญมีบุญจะไปไหนลูก นะ เร็ว น้องจะไปไหนลูกน้องบอกก่อน ไม่ให้ไปนานปิด ไม่ให้ไปเสร็จ ออกไม่ได้เสร็จ <laughs> แกล้งคนนะ แกล้งคนนะอยากออก น้องเพิ่งจะเข้ามาเดี๋ยวน้องลงบันได เอาไงดีล่ะเอาไงดีล่ะไปเข้าตะกร้าเข้าตะกร้าครับเข้าตะกร้าปุ๊บนี่ไง หมดทางเลือกแล้วเข้าตะกร้าดีกว่า เข้าตะกร้าดีกว่าโอ้ยหงายท้องแล้ว โอ้ยเดี๋ยวโดนแผลลูกเดี๋ยวโดนแผลไอ้หมูอ้วน นั่นนั่นนั่น เล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว เดี๋ยวกิ้งล่นไปทางนู้นลูกยกมาทางนี้ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเอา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  ก็แม่บอกแล้วว่าอย่ากิ้ง เดี๋ยวโดนแผลเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ นี่ลูกหมู เอาเอาเอา เอา ทำไงล่ะอยากออกออกไม่ได้ อยากกิ้งกิ้งกิ้งหน้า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 ไม่โดดลูกเว้นละอ่ะอ่ะ ดูนะน่ะดู ดูอ้าวพี่น้อง ดูมีบุญที่เนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย เนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย น้องยังไม่ได้หายนะคะน้องลืมตัวเหรอ มอง ขึ้นมามองที่หน้าต่างค่ะ คอนโดน้อง น้องไม่โดดนะไม่โดดนะลูกน้องไม่โดดนะลูกน้องอย่าใจขนาดนั้นนอนลูกนอนดู ตายแล้ว กระโดดนี่แผลน้องยังไม่ได้ตัดไหมนะลูก มีบุญครับ เดี๋ยวต้องขอตัวเอาน้องลงก่อนค่ะไม่ได้เดี๋ยวน้องกระโดดค่ะ มีบุญมีบุญครับมีบุญครับ มีบุญครับ มีลูกหมู มีลูกหมู ไปลงไปข้างล่างไปลงแม่พาลงไปข้างล่างไป ไปละงอนละ